เรไปตรงไหนเอ่ยขึ้นมาไปทางบางเบียงไปทางอันตรงนี้เป็นทางอันนเป็ที่ประจำถนนใหม่ใช่ไหมมันเป็นทางสัญาอันนี้เราเราอันก็เดาเข้าอันนั้นนี่ก็เดาเข้าอันบ้านเชิงเงินเออเชิงเงินไปทางนี้เดี๋ยวลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเป็นลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายทางน้อยเข้าไปเรา เจ็สิบโลเจ็สิบโลป่ะก็จะอีกสิบไฟตอนนีนะครับตอนจอดเออจะเข้าจะลงไปนี่รถจะลงไปนี่รถลงไปนี่รถมีทางแยกตรงนั้นเลยแล้วมันไปถึงแยกกาสีเลยไหมครับแยกกาสีกับ่ได้เหมยจะเขื่อนโอ้ได้ยินแต่ข้าว่าแล้วก็ไปทางนี้นี่แหละไปทางนี้เหรอไปทะลวงเวียงไหมอืมอืมเระวังรถมันทุกใหญ่ตามหลังอยู่เอถมันทุกตามหลังอยู่โอเคออกรถออกก่อนดีกว่าปลอดภัยปลอดภัยหไร้ ปไปเลยครับปไปเลยครับ <c oughs> <c oughs> ติดล้อจะคนไหม